ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับเนาะครับผมก็ได้มาแล้วเนาะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับเนาะครับผมก็มีตัว เด็ดตัวดีก็มีเนาะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้เข่าเต็มเต็มครับผม สามตัวแตกตึมเนาะครับผมก็ดีใจครับผมดีใจที่ว่าเลขคุณพ่อเขาเขามาแล้วหลายมือติดติดกันแล้วเนาะครับผมทั้งเลขวิ่งทั้งสามตัวก็แตกแล้วเนาะครับผมคุณพ่อก็ได้ลอกสูตรนี้ไว้แล้วเนาะครับผมก็สิได้พา เอฟ ซี ทุกคนรวยไปบัดนี้แล้วครับบัดนี้ครับเมื่อวานนี้ก็เข่าเทิงรัฐบาลเทิง ฮานอยเนาะครับผมก็ดีใจครับผมโชคก็บ่ได้ซื้อก็ซื้อไว้ติด แน่นิดๆหน่อยๆเนาะครับผมก็ถือว่าก็บ่บ่บ่ถือเนาะครับผมบ่ถือก็ถือว่า โชคโชคกับบ่ทันได้ดีเนาะครับผมช่วงนี้อ่ะสิพามาเบิ่งฮานอยพ่อลึกลับก่อนเนาะครับผมว่ามีตัวใดแน่เนาะครับผม อาจจะเป็นแสงสะท้อนเนี่ยเด้อครับเด้อ วันที่สองนะครับผมวันที่สองเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับนะครับผม เลขวิ่งนะครับผมเลขวิ่งหากับเก้านะครับผม เลขสามตัวก็มีห้าศูนย์เก้า เจ็ดเก้าแปด หนึ่งสามสี่นะครับผมตัวเด่นก็คือห้าศูนย์เก้านะครับผมตัวเด่นนะครับผม แล้วก็สามสองตัวนะครับผมสองตัวก็มีห้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าแปดเก้าหกเก้าหนึ่งนะครับผมตัวเด่นก็มีห้าศูนย์ห้าเก้าเก้าแปดนะครับผมสำหรับตัวเด่นของพ่อลึกลับนะครับผม ถ้า เอฟ ซี อยากตัดเลนสองตัวก็เล่นได้นะครับผม ศูนย์เก้าเก้าแปดสามสี่นะครับผมก็ลองจับพิจารณาเบิ้งนะครับผมถ้าชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตามแนวทางมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้จะเอาไปรวยเป็นวันที่สองนะครับผมรวยคักๆเบิ้งนะครับผมสำหรับฮานอยพ่อลึกลับนะครับผมก็สิได้ มีทุนมีหยังให้ซื้อกับข้าวซื้ออีหยังกินไปมือๆนะครับผมก็ดีใจนำอยู่ดอกครับถ้าเห็นเลขเข้าก็ดีใจครับผมคือจังเมื่อวานนี่แหละเลขของ ไอ้วัด วัดป่าดอนน้ำเอิ้นนะครับผมก็เข้าโชคก็ดีใจครับผมแต่แต่ก็บ่ได้ซื้อน้ำมูนะครับผมก็ ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมสำหรับคุณพ่อลึกลับนะครับผมก็ได้ หยิบมาฝากให้กับ เอฟ ซี ลงให้ทุกเช้านะครับผม ลงให้ทุกเช้าครับผมแล้วก็ถ้า เอฟ ซี อยากจับไปเล่นหุ้นก็เล่นได้นะครับผม เพราะว่าเลขหุ้นของคุณพ่อนี่ก็เข้าเข้าเรื่อยๆนะครับผมเข้าเรื่อยๆ หาเทีย เอฟ ซี ก็ได้รับโชคหุ้นนำจังซี่เนาะครับเนาะ หาเทียก็ได้รับห้าน้อยห้าเทียก็ไปฮอดถึงลาวครับผม เข้าถึงลาวเนาะครับผม เข้าฮอดเพื่อนบ้านเนาะครับผม เพราะว่าเลขคุณพ่อเพิ่นก็ล็อกล็อกถูกแล้วเนาะครับผม ล็อกเลขสูตรถูกแล้วนะครับผมก็ถึงว่า ถึงว่าเข้าสามตัวตรงๆนะครับผมก็ถือว่าคุณพ่อเพิ่นมา แบบ สูตรนี้ก็คือว่า พลาดยากอยู่ดอกครับผมบาทนี้ก็สิได้พากันรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าเขามาติดตามหรือเขามารับชมนะครับผมก็ขอบคุณด้วยใจจากโชคพารวยนะครับผมพ่อจะได้เห็นเห็นแนวทางเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี นะครับผมตามหาแนวทางฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผม อีกบ่กี่มื้อครับผมได้เกี่ยวข้าวแท้นะครับผมก็เหลืองๆแล้วนะครับผม ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ